การเลี้ยงมดในแง่หนึ่งก็เหมือนกับการเลี้ยงสัตว์แปลกทั่วไปที่มีหลายสไตล์และหนึ่งในกลุ่มที่คนให้ความสนใจก็คือสัตว์จากป่าที่หาได้ตามธรรมชาติในแหล่งอาศัยที่เจาะจงในวงการมดมดป่าก็เป็นมดอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นที่นิยมและเป็นที่ชื่นชอบของคนเลี้ยงมดไม่น้อยเหมือนกันโดยรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดพฤติกรรมที่จำเพาะและน่าอัศจรรย์ จนไปถึงเรื่องของความหายากที่ถ้าไม่ได้เป็นป่าที่สมบูรณ์ระดับหนึ่งเราก็ไม่สามารถเห็นมดป่าหลายๆตัวได้เลยแต่ถึงความมีเสน่ห์ชวนหลงใหลของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วสุดลึกลับพวกนี้จะมากมายสักเพียงใดการนำพวกมันมาเลี้ยงในที่เลี้ยงจำลองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในคลิปนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในมดป่าที่ผมเลี้ยงอยู่ที่การเลี้ยงพวกมันนั้นดูจะยากและท้าทายมากๆถึงขนาดที่ว่าเท่าที่ผมรู้ในประเทศไทยของเรายังไม่มีใครสามารถเลี้ยงให้พวกมันเติบโตเป็นอาณาจักรใหญ่ได้เลยและในขณะเดียวกันผมก็จะพาทุกคนดำดิ่งไปในโลกท้าทายสุดลึกลับของการเลี้ยงมดป่าว่าอุปสรรคและความยากเย็นนั้นอยู่ตรงไหนก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ติดตามดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมดอยู่กับผมมดมอมดเช่นเคยก่อนจะเริ่มเข้าเรื่องกันผมก็ต้องขอกำหนดนิยามของคำว่ามดป่าในคลิปนี้ก่อนนะครับว่าผมจะหมายถึงมดที่เราไม่สามารถพบได้ในสภาพแวดล้อมแบบเมืองหรือแม้แต่พื้นที่สวนที่อยู่ภายในเมืองเป็นมดที่ต้องอาศัยอยู่ในผืนป่าหรือสภาพธรรมชาติที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ถูกรบกวนโดยมนุษย์จนมากเกินไปโดยสรุปก็คือเป็นมดที่เราไม่ได้พบเห็นได้ทั่วไปในพื้นที่เมืองนั่นแหละครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอมดพวกนี้อยู่ไกลกับมนุษย์เลยคือเราก็คงไม่ต้องถึงขั้นขึ้นเครื่องบินแล้วกระโดดลงไปที่ใจกลางป่าดงดิบเพื่อที่จะได้เจอกับพวกมันสำหรับบางคนที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองและโดยรอบยังมีธรรมชาติที่มากอยู่ก็อาจจะสามารถเจอมดป่าบางตัวที่ผมพูดถึงในคลิปนี้เดินไปมาเป็นมดปกติแถวบ้านได้เหมือนกันอย่างเช่นเจ้ามดยักษ์ปักใต้ตัวนี้ซึ่งเป็นมดที่เจอได้แค่ในป่าที่สมบูรณ์และเป็นมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทยเลยผมก็ไม่ได้เจอพวกมันในป่าลึกอะไรเลยนะครับแต่เจอบนพื้นถนนลาดยางมะตอยบริเวณไม่ไกลจากหมู่บ้านที่ผมพักอยู่เลยแต่ก็ต้องขอวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ติดกับป่าชุมชนที่เชื่อมมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบาลาฮาลาที่เชื่อมกับป่าผืนใหญ่ของมาเลเซียที่อยู่ติดตอนใต้ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราอีกทีหนึ่งและก็นั่นแหละครับด้วยความที่ถิ่นที่อยู่ของมดพวกนี้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในตัวเมืองก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาและเห็นว่าพวกมันมีรูปร่างที่ดูแปลกประหลาดไปกว่ามดทั่วไปอยู่ประมาณนึงเลยบางตัวก็อาจจะดูสวยด้วยสีสันและรูปร่างที่มีหนามแหลมแปลกตาอยู่รอบตัวอย่างมดหนามเคียวใหญ่ บางก็อาจจะมีหน้าตาดูพิกลมีตาคู่เบ้อเร่อกับกรามที่ยื่นยาวและอาได้อย่างกว้างขวางอย่างมดตาโปน หรือบางชนิดก็อาจจะมีรูปพรรณสันฐานที่ต่างจากมดแบบพิมพ์นิยมมีตัวเป็นทรงกลมมนดูคล้ายโดเรมอนที่มีขนอุยๆขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วทั้งตัวอย่างมดแมงมุมขาเหลือง ซึ่งพอเห็นหน้าตาที่พิสดารแบบนี้ หลายคนก็อาจจะคิดว่าการดูแลเลี้ยงดูมดพวกนี้ก็จะต้องพิเศษและยากออกไปตามความแปลกของพวกมัน ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะจริงตามนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไป คือประเด็นของผมก็คือ ถึงเป็นมดป่าก็ไม่ได้จำเป็นที่มดชนิดนั้นๆจะต้องเลี้ยงยาก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือมดเขี้ยวดาบ หรือมดเขี้ยวงงอาเซียนของเราเนี่ย ก็เป็นมดที่อาศัยอยู่ในป่า และมีหน้าตาที่พิลึกเอาเรื่องอยู่ประมาณหนึ่งเลย แต่ทุกวันนี้ในวงการเลี้ยงมด มันก็ถือเป็นมดที่ไม่ได้เลี้ยงยากมากมายอะไร ถ้าคนเลี้ยงมีความพร้อมและศึกษามาประมาณหนึ่งถือเป็นหนึ่งในมดที่คนเลี้ยงกันอย่างกว้างขวาง แต่กลับกันมดบางชนิดที่อาศัยอยู่ในสวนในเมืองแท้ๆ จนแทบจะไม่มีคนไม่รู้จักอย่างมดแดงหรือมดส้ม กลับเป็นมดที่เลี้ยงยากมากๆ ในแวดวงคนที่เลี้ยงมดเป็นสัตว์เลี้ยง คงมีไม่กี่คนเท่านั้นที่เลี้ยงพวกมันรอดจนเป็นรังใหญ่ได้ โดยส่วนตัวผมเองกว่าจะหาวิธีเลี้ยงพวกมันที่ work ได้เนี่ย ก็มีมดราชินีหลายสิบตัวเลยนะครับที่ต้องเป็นผู้เสียสละใจความสำคัญของตัวอย่างของมดเขี้ยวดาบกับมดแดง ก็คือผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้การเลี้ยงมดชนิดใดชนิดหนึ่งยากเนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่ามดจะมีแหล่งที่มาจากไหน แต่มันสำคัญที่เรามีข้อมูลของมดตัวนั้นๆมากน้อยเพียงใด การที่เป็นมดป่าก็เลยทำให้มีแนวโน้มในการดูแลหรือเลี้ยงพวกมันได้ยาก เนื่องจากการหาตัวที่ยากของพวกมันทำให้มีข้อมูลเรื่องพฤติกรรมและความเป็นอยู่ทั่วไปที่น้อย คนที่ได้ทดลองเลี้ยงและเก็บข้อมูลการเลี้ยงก็น้อยตามไปด้วย แถมมดป่าบางกลุ่มก็ยังมีนิสัยหลายๆอย่างที่เฉพาะเจาะจงมากๆ อย่างเช่นเรื่องอาหารการกิน ที่มดบางชนิดอย่างมดเล็บหวีเขียวคราม ก็จะสนใจกินอยู่แต่สัตว์ในกลุ่มกิ้งกือเท่านั้น ถ้าใครเอามาเลี้ยง ก็คงต้องลำบากไปหากิ้งกือมาให้เรื่อยๆ สร้างความรุงรังในชีวิตของคนเลี้ยงเข้าไปอีก หรือบางชนิดก็หายากมากๆ จนนานๆทีถึงจะมีโผล่เข้ามาให้เห็นในตลาด แทบจะไม่มีคนจับหรือหาข้อมูลทั่วไปของมันมาได้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็ดีแล้วนะครับ ของบางอย่างเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปรบกวนเขามากก็ได้ สำหรับมดป่าที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้ในห้องมดของผม ตัวที่น่าสนใจและยังไม่ค่อยมีคนเลี้ยงให้รอดได้ ก็จะเป็นมดตะลานป่าที่ยังไม่ทราบชนิดแน่ชัดพวกนี้เลย โดยที่มาที่ไปที่ผมตัดสินใจหามดชนิดนี้มาเลี้ยง ถึงแม้ว่าโอกาสที่พวกมันจะรอด และเติบโตเป็นอาณาจักรใหญ่ได้นั้นดูจะน้อยมากๆ ก็คือตอนที่ผมไปเดินดูมดเล่นที่แก่งกระจานเมื่อสองปีก่อน ผมเคยได้เจอกับมดตะลานป่าชนิดหนึ่งที่ผมก็ไม่แน่ใจในชนิดของพวกมันเหมือนกัน แต่จากที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ๆที่ศึกษาเรื่องมด ก็ดูเหมือนว่าเจ้ามดพวกนี้น่าจะเป็นมดตะลานที่อยู่ในกลุ่มสกุลย่อยเมียโมทาซัส พวกมันถือเป็นมดตะลานที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ส่วนสีสันก็ถือว่าสวยงาม มีสีแดงสลับดำแปลกตาใช้ได้เลย แต่ไฮไลท์ที่สะกดสายตาของผมให้ละจากมันไปไม่ได้เลย ก็คือมดทหารของพวกมันที่มีรูปร่างสันฐานใหญ่โตน่าเกรงขาม มีกระโหลกใหญ่ยักษ์รูปร่างคมสัน ที่เมื่อรวมตัวเดินเป็นขบวนอวดกรามอันใหญ่เดินไต่ไปมาเป็นแถวยาวบนเถาวัลย์ในป่าดิบชื้นแล้ว ก็ช่างเป็นภาพที่ชวนพิศวงสำหรับคนเลี้ยงมดอย่างผมเป็นอย่างมาก เมื่อผมเห็นมีคนอยากส่งต่อมดตะลานรังนี้ ถึงแม้ว่าแค่ดูทีแรกก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่มดตะลานชนิดเดียวกันกับที่เคยสร้างความประทับใจให้กับผมมาก่อน เนื่องจากขนาดตัวของมดที่เล็กกว่าหลายเท่าเลย แต่ถ้าดูจากหน้าตา สีสัน และรูปร่างของราชินีแล้ว มันก็พอจะดูมีหน้าตาที่น่าจะสามารถให้กำเนิดมดงาน และมดทหารที่ดูคล้ายกันกับมดที่ผมประทับใจได้อยู่ ประกอบกับฟอร์มรังที่เจ้าของคนเก่าจะส่งต่อมานั้นก็ดูแข็งแรงดี มีมดงานก้ำกึ่งอยู่ที่หลักสิบแล้ว ผมจึงตัดสินใจตกลงรับน้องๆมาเลี้ยงดูต่อทันที ถึงแม้จะรู้ว่าโอกาสเลี้ยงไม่รอดนั้นค่อนข้างจะสูงเลย ซึ่งความจริงแล้วมดตะลานป่าสีแดงรังนี้ก็ไม่ใช่มดตะลานป่าเพียงชนิดเดียวที่ผมทดลองเลี้ยงอยู่นะครับผมยังมีมดตะลานป่าไม่ทราบชนิดอีกสองตัวที่ชื่อในตลาดเรียกพวกมันว่ามดตะลานตูดแดงเล็กกับมดตะลานตูดแดงใหญ่ซึ่งเหตุผลที่ผมลองเสี่ยงเลี้ยงพวกมันดูก็จะคล้ายๆเดิมเลยคือถ้าดูจากสีสันของราชินีที่ตัวมีสีดำตัดกับส่วนก้นที่เป็นสีน้ำตาลแมฮอกกานีแล้วผมก็แอบหวังให้มดทหารและมดงานของมันจะมีสีสันแบบนี้เหมือนกันเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็คงจะมีหน้าตาที่คล้ายกับมดยักษ์ปักใต้ซึ่งเป็นมดที่มีชื่อเสียงและสวยงามมากๆชนิดหนึ่งของไทยเลยแต่กว่าที่เราจะรู้ได้ว่ามดทหารและมดงานส่วนใหญ่ของมันนั้นจะมีสีสันเหมือนกับแม่ของพวกมันหรือเปล่าผมก็คงต้องพยายามเลี้ยงพวกมันให้รอดไปรังที่ใหญ่กว่านี้มากๆก่อนนะครับซึ่งก็มีโอกาสสูงที่จะทำให้สำเร็จนะครับในปัจจุบันนี้มดป่าที่ถือว่าผมเลี้ยงได้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จที่สุดแล้วก็เลยจะเป็นมดตะลานป่าตัวสีแดงรังนี้ที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาอาณาจักรก็ค่อยๆเติบโตจากมดงานหลักสิบมาได้ถึงหลักร้อยแล้วถึงแม้ว่าความมั่นคงของรังอาจจะยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่บ้างทั้งเรื่องที่อาณาจักรดูจะเติบโตไม่ได้ใหญ่โตและรวดเร็วเท่าที่ควรถ้าเทียบกับมดตะลานชนิดอื่นๆที่อยู่ในห้องมดของผมที่ต่างก็มีประชากรที่ค่อนข้างเยอะนอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาเรื่องไมต์หรือสิ่งมีชีวิตปรสิตขนาดเล็กที่มักจะขึ้นมาเกาะตามตัวมดในที่เลี้ยงอีกที่คอยมากวนใจอยู่เรื่อยๆแต่การระบาดของมันก็ยังดูจะควบคุมได้และไม่เคยลุกลามใหญ่โตจะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของพวกมดโดยตรงนะครับ สำหรับวิธีการเลี้ยงมดรังนี้ที่ผมใช้อยู่ก็พูดตามตรงว่ายังเป็นการลองผิดลองถูกอยู่นะครับเพราะข้อมูลหรือแม้แต่ชนิดที่แน่ชัดของพวกมันผมก็ยังไม่สามารถฟันธงได้แต่ถ้าดูจากที่คนในวงการเรียกกันส่วนใหญ่ก็มีความเห็นว่ามันน่าจะเป็นมดตะลานแดงหรือ Camponotus irritabilis ซึ่งพอไปค้นหาเพิ่มเติมตามดูหน้าตาของมันก็ดูจะเหมือนกันอยู่การหาข้อมูลทั่วไปที่ผมจะนำมาปรับใช้กับ setup ในการเลี้ยงของเราก็เลยจะยึดตามที่ค้นหาโดยใช้ชื่อมดชนิดนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะการมีหลักอะไรสักอย่างให้ยึดเหนี่ยวเป็นแนวทางก็คงดีกว่าการต้องคลำหาทางไปเองแบบไม่มีอะไรเลยสำหรับข้อมูลการสร้างรังในธรรมชาติของพวกมันเท่าที่ผมหามาบางแหล่งข้อมูลอย่างหนังสือมดในประเทศไทยก็ระบุว่ามันอาศัยอยู่ตามโพรงไม้หรือถ้าค้นหาในอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ต่างๆบางแหล่งก็จะบอกว่าพวกมันมีพฤติกรรมการสร้าง ant garden หรือพูดสั้นๆง่ายๆก็คือการมีความสัมพันธ์กับพืชจำพวกที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ชนิดหนึ่งโดยพวกมดจะคอยเอาเศษวัสดุต่างๆมาก่อเป็นก้อนรอบเมล็ดพันธุ์ให้ต้นพืชเติบโตและใช้รากยึดเหนี่ยววัสดุต่างๆที่พวกมดขนมาและใช้อาศัยเป็นรังนับเป็นอาณาจักรที่เป็นสวนลอยฟ้ากลางเวหาอย่างแท้จริงแต่ในชีวิตผมก็ยังไม่เคยได้เห็น ant garden ด้วยตาตัวเองสักครั้งนะครับแต่คิดว่ามันก็น่าจะมีหน้าตาคล้ายๆกับไม้อากาศหรือต้นไม้จำพวกที่เกาะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่อยู่ตามป่าที่ความจริงก็ดูจะมีมดชนิดอื่นๆนิยมใช้อาศัยเป็นรังอยู่เช่นกันและนอกจากข้อมูลจากหนังสือและอินเทอร์เน็ตแล้วถ้าเราใช้การเปรียบเทียบพฤติกรรมกับมดชนิดที่น่าจะมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างไม่มากก็น้อยอย่างมดตะลานป่าในสกุลย่อยเมียโมทาซัสที่เราเจอกันมาแล้วที่แก่งกระจานเท่าที่ผมดู มันก็ดูมีความเป็นไปได้ที่พวกมดจะอาศัยทำรังอยู่สักที่ข้างบนต้นไม้เหมือนกัน ดูจากการที่พวกมันไต่ไปมาตามเถาวัลย์และต้นไม้ และไม่ค่อยลงมาหากินบนพื้นดินมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการคาดการณ์นี้ก็อาจจะผิดก็ได้นะครับแต่สิ่งที่เราพอจะเดาและสรุปได้จากแหล่งข้อมูลที่เรามี ก็คือเจ้ามดตะลานแดงพวกนี้น่าจะมีพฤติกรรมทำรังสักรูปแบบอยู่สักตำแหน่งข้างบนต้นไม้นะครับ ดังนั้นจากบทสรุปที่เราคิดว่าพวกมันน่าจะทำรังอยู่บนต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นตามโพรงไม้หรือเป็น ant garden ก็ตาม สิ่งแวดล้อมในรังของพวกมันในธรรมชาติ จึงน่าจะมีความชื้นอยู่พอสมควร แต่ในขณะเดียวกันก็น่าจะมีอากาศที่ถ่ายเทปลอดโปร่งอยู่ตลอดเวลาทำให้ถึงภายในรังจะมีความชื้นอยู่พอสมควร แต่ก็จะไม่อับ แต่จากมดส่วนใหญ่ที่เรานำมาเลี้ยงกันที่มักจะอยู่ใต้ดิน และเราแค่คอยควบคุมปัจจัยเรื่องความชื้นเพียงอย่างเดียวก็พอแล้วสำหรับมดตะลานแดงพวกนี้ที่เรามีเรื่องอากาศที่ต้องถ่ายเทเพิ่มขึ้นมาด้วย ที่อยู่ของมันก็เลยต้องแตกต่างจากปกติสักนิดหน่อย สำหรับ setup นี้ผมก็จะใช้เป็นถาดอะคริลิกปูพื้นด้วยปูนปลาสเตอร์ ที่ชั้นล่างสุดจะเป็นกรวด เป็นจุดที่ผมจะฉีดน้ำเข้าไปเพื่อให้ความชื้นค่อยๆซึมกระจายไปทั่วรัง ในตัวรังจะถูกประดับด้วยเศษ sphagnum moss ซึ่งเอาตรงๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันส่งผลดีกับมดของเราหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆ ก็น่าจะทำให้พวกมดรู้สึกปลอดภัยขึ้นบ้าง ในส่วนของผนังรัง ผมก็จะเจาะรูไว้รอบๆเลย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ความชื้นและอากาศในรังนั้นอับจนเกินไป เป็นการช่วยเพิ่มการถ่ายเทของอากาศ ประกอบกับการที่ในห้องมดของเรามีการเปิดแอร์ แถมยังมีตู้ปลาถึงสองตู้ที่ช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศ โดยปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ก็คงทำให้ที่เลี้ยงของเรามีความเหมือนกับสภาพแวดล้อมจริงในธรรมชาติของพวกมดได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว ก็ถึงวิธีการเจาะรูรอบรังแบบนี้จะทำให้รังมดของเราดูมีหน้าตาแปลกๆหน่อย แต่ผมคิดว่านี่ก็คงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับที่จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ชื้นแต่ไม่อับได้ โดยในปัจจุบันพวกมดก็ดูจะอยู่อาศัยในรังนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวกมันดูจะไม่ได้มีปัญหากับที่เลี้ยงที่ไม่ได้มืดสนิทเพราะก็อย่างที่เห็นเลยว่าตามผนังรังผมไม่ได้ฉาบปูนไว้เหมือนรังมดรังอื่นๆของผมแถมเวลาเปิดกระจกเพื่อเข้าไปทำความสะอาดภายในรังมดตะลานแดงก็ดูจะไม่ได้ตื่นตระหนกจนเกินเหตุเหมือนกับมดตะลานชนิดอื่นๆที่เราคุ้นเคยกันโดยนิสัยที่ดูจะไม่ได้ตื่นแสงและดูจะคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่ถ่ายเทไปมาระหว่างการเปิดกระจกของรังแบบนี้เองยิ่งทำให้ผมเริ่มมั่นใจขึ้นมาอีกนิดว่าตามธรรมชาติพวกมันน่าจะอาศัยอยู่ข้างบนต้นไม้จริงๆแต่พฤติกรรมนี้ก็อาจจะเกิดจากความเคยชินหรือประชากรในรังที่ค่อนข้างน้อยและยังไม่ได้มีพฤติกรรมที่แตกตื่นอย่างชัดเจนก็ได้นะครับสำหรับหนึ่งในข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนของที่เลี้ยงแบบนี้ก็คือเราสามารถส่องสังเกตพวกมดได้ค่อนข้างชัดเจนจากหลากหลายมุมทำให้เราสามารถชื่นชมความสวยงามแปลกตาของมดตะลานพวกนี้ได้อย่างชัดมากๆมดตะลานแดงก็เหมือนกับมดในสกุลตะลานทั่วไปที่หนึ่งในเอกลักษณ์ที่ทำให้คนเลี้ยงมดหลงรักก็คือมดงานที่มีขนาดหลากหลายแตกต่างกันออกไป มดงานตัวที่เล็กที่สุดดูจะเป็นมดงานที่ดูหน้าตาบ้านๆที่สุดแล้วเพราะรูปร่างหน้าตาที่ดูจะไม่ได้โดดเด่นอะไรแถมสีตัวก็ยังดูจะออกดำๆเรียบๆไม่ได้สวยงามอะไรเป็นพิเศษแต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือสำหรับมดงานที่มีขนาดตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยจนไปถึงมดงานระดับกลางสีตัวของพวกมันจะดูสวยงามสดใสอย่างกับเป็นคนละชนิดกันเลยส่วนหัวและลำตัวครึ่งแรกของมันนั้นจะมีสีแดงในขณะที่ส่วนครึ่งตัวหลังจะเป็นการค่อยๆไล่สีจากแดงจนไปหาสีดำสนิทเป็นการไล่เกลี่ยสีที่งดงามราวกับมีมือของจิตรกรได้มาบรรจงรังสรรค์ไว้หากแต่สิ่งที่ระบายความวิจิตรนี้ออกมาหาใช่สิ่งมีชีวิตไม่แต่คือธรรมชาติวิวัฒนาการและเวลาอันยาวนานเกินกว่าจะจินตนาการที่สร้างความพิศวงเช่นนี้ออกมาโดยการไล่สีสันที่สวยงามนี้จะยิ่งเห็นได้ชัดและดูซับซ้อนเข้าไปอีกในมดทหารที่จะมีตัวใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งโดยเฉพาะมดทหารตัวที่ใหญ่ที่สุดที่การไล่สีนั้นดูจะเห็นได้ชัดเจนและซับซ้อนมากที่สุดนอกจากเรื่องของสีตัวแล้วหน้าตาของมดทหารตัวยักษ์พวกนี้ก็ดูดีไม่ใช่น้อยดูดูไปก็ดูเหมือนกับมดตะลานป่าที่ผมไปเจอมาอยู่เหมือนกันก็คงถือว่าการตัดสินใจรับมดรังนี้มาเลี้ยงของผมก็น่าจะถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ สำหรับพวกเบบีมดอย่างไข่ตัวอ่อนและดักแด้ก็ดูจะมีปริมาณที่สมส่วนและน่าพอใจเลยจนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมประชากรโดยรวมของอาณาจักรยังไม่พุ่งทะยานเหมือนกับมดตะลานรังอื่นๆสักทีสัดส่วนของประชากรในอนาคตของพวกมันก็ดูจะมีสัดส่วนที่ดูดีทั้งในแง่ของจำนวนของไข่ตัวอ่อนและดักแด้ที่ดูมีปริมาณพอๆกันบ่งบอกได้ว่าราชินีมีการผลิตไข่ออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและในแง่ของวรรณะกับขนาดของมดงานที่จะเกิดมาที่ก็ดูหลากหลายสมส่วนดูได้จากขนาดของตัวอ่อนและดักแด้ที่มีความหลากหลายปะปนกันไปทั้งดักแด้ขนาดใหญ่ที่จะโตมาเป็นมดทหารจนไปถึงขนาดเล็กที่จะฟักออกมาเป็นมดงานขนาดจิ๋วเห็นแบบนี้ก็ทำให้ผมไม่แน่ใจว่าหรือจริงๆแล้วมดตะลานแดงพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้มีขนาดรังที่ใหญ่ขนาดนั้นอยู่แล้วหรือเปล่ารังของมันจึงดูไม่ได้มีประชากรมากมายอะไรแต่ถ้าดูจากขนาดอาณาจักรของเพื่อนร่วมสกุลชนิดอื่นๆของมันการเชื่อว่าพวกมันจะมีขนาดอาณาจักรเพียงแค่นี้ก็น่าจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเรื่องอาหารการกินเมนูประจำผมก็จะให้เป็นน้ำเปล่าและน้ำหวานที่วางไว้ให้ตลอดกับอาหารประเภทโปรตีนเป็นแมลงตัวเล็กๆอย่างไรรันและหนอนนกทุกๆ สามถึงสี่ วันซึ่งก็เป็นโชคดีของเรามากๆนะครับที่น้องๆดูจะยอมกินอาหารแบบไม่ยากเย็นอะไรเลยโมเมนต์ที่ผมดูและใจฟูที่สุดก็คือเวลาให้อาหารและมดของเราออกมากินกันอย่างครื้นเครงเพราะสำหรับมดป่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องลุ้นอยู่ไม่น้อยเลยการที่น้องๆจะยอมกินแมลงประเภทที่เราให้ได้นั้นเรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นตามชนิดหรือแม้แต่เป็นรังๆไปเลยว่ามดที่เราเลี้ยงจะยอมกินไหม อย่างเช่นมดปากห่างที่ผมคิดว่าตามธรรมชาติ น้องอาจจะนิยมกินอาหารจำพวกตะขาบเป็นเมนูหลัก พอเอามาเลี้ยงบางรังก็ยอมกินหนอนนก ในขณะที่บางรังก็ดูจะไม่สนใจอะไรเลย หรือมดสากเหลืองที่เป็นนักล่าสัตว์จำพวกตะขาบตามธรรมชาติเหมือนกันสำหรับรังที่ผมเคยเลี้ยงและโชคดีพวกมดก็ยอมล่าและกินอาหารอื่นๆที่แตกต่างไปจากธรรมชาติดั้งเดิมของพวกมัน อย่างเช่นหนอนนกและจิ้งหรีด โดยสรุปก็คือเรื่องอาหารการกินของมดป่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่ไม่นอน และต้องใช้ดวงลุ้นกันไปเป็นรังๆอยู่พอสมควรเลย สำหรับสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความคิดเห็นจากประสบการณ์ และเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกของผมซะมาก อาจจะหาข้อมูลเน้นๆ ที่เอาไปทำตามเลยไม่ค่อยได้นะครับ แต่ผมก็จะดีใจมากๆ ถ้ามีใครเอาการลองผิดลองถูกของผมไปต่อยอด และเอาผลลัพธ์กลับมาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อพัฒนาสังคมการเลี้ยงมดของเราให้มีข้อมูลมากขึ้น และถ้าใครที่เคยเลี้ยงมดป่าชนิดไหน และมีข้อมูลการเลี้ยง พฤติกรรม หรืออะไรที่น่าสนใจยังไง ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ